จริงๆผมก็เอาหุ่นของพี่ณเดชน์เป็นเอ่อ inspiration ของผมนะฮะ เอ่อ ผมอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ครับ คือวันนี้ผมตั้งใจใส่แบบแจ็คเก็ตหลวมๆ คนจะได้ไม่เห็นว่าแบบ aim high น่าจะสองเปอร์เซ็นต์ครับสองเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นเป็นจะเป็นแบบจะเป็นหุ่นณเดชน์เวอร์ชันเทศน์ไมรอนครับผม
เขาที่เขาทางหรือยัง
เอ่อกำลังเข้าที่เข้าทางครับ จริง ๆ ตอนนี้เราซ้อมไปประมาณ เอ่อสามส่วนสี่ของเรื่องครับ three quarter three quarter เนาะอันนี้ make sense ไหมโอเค ก็ค่อยๆไปครับเอ่อผมสำหรับผมมันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆ ผมก็เลยแบบเอาตรงๆคือเครียดจริง ๆ ครับผมแต่ว่าเอิ่มพอมีทีมงานทุกๆคนที่น่ารักมากๆ มีหมู่มวลที่แบบพลังเขาแบบโคตรดีแบบดีทุกทุก ทุกทุกรอบเลยครับ แล้วก็มีนักแสดงคนอื่นที่แบบคอย support ผม ผมก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกๆวันครับผม
อะไรที่ยากที่สุด
โอ้เบอร์
อะไรที่ยากที่สุด
อะไรที่ยากที่สุดเอ่อสำหรับผมตอนนี้น่าจะเป็นท่าเต้นครับผมท่าเต้นน่าจะยากที่สุดสำหรับผม เพราะว่า ผมไม่ได้ถนัดเต้นขนาดนั้น เอ่อ เออบางทีไม่สนิทกับร่างกายใช่ครับ บางทีแบบสมมุติว่าต้องหัน ขวาแต่มือซ้ายต้องขึ้นมันไปไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับผมก็เลยแบบต้องมาฝึกฝึกเยอะๆ เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเรื่องของแบบคำศัพท์บางคำที่แบบอาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นคุ้นเคย เพราะว่า ใช่เป็นภาษาแบบย้อนยุค ผมเล่นย้อนยุคอีกแล้ว พีเรียดนิดนึงครับผมก็จะมีแล้วก็มีแบบคำศัพท์แบบของอันธพาลแบบ specific มากๆแบบเอิ่ม
มีคำไหนที่
เอ่อเหล็กเหล็กเหล็กขูดชาร์ป นี่เห็นไหมงงกันหมดผมไม่ใช่แค่คนเดียวที่งงนะ เหล็กขูดชาร์ปอ๋อไม่งงเหรออ๋อ ผมงงคนเดียวก็ได้นะ
มีศัพท์ที่เออ
มีก็เออมีศัพท์คำไหนที่รู้สึกว่ายาก
ไม่เนี่ยเหล็กเหล็กขูดชาร์ปมีสำออย
เอาสำออย
เอ่อมีมิตรภาพตอนแรกผมไม่รู้จักมิตรภาพ <laughs> ผมว่าฮะภาพอะไรอะมันไม่เห็นมีภาพเลย
มิตรภาพคืออะไร friendship ใช่ไหม
ใช่ friendship ใช่ friendship เข้าใจละเอิ่มแล้วก็แต่แต่แต่โชคดีที่มีพี่ไอซ์ครับผมเพราะว่าพี่ไอซ์เขาก็ก็เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน ผมก็แบบถามเขาได้แบบสมมติว่าไม่ไม่รู้จักคำไหนก็ไปถามเขาเขาก็แปลให้
ยากตรงที่ว่าพอมันเป็นละครเวทีมันสด เออมันต้องทำความเข้าใจ
เออมันมันสด
take ไม่ได้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่เพราะถ้าเล่นแล้วมันก็คือมันสดมันมันมันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้
เฮ้ยผมนึกว่า take ได้
ตอนนี้คือสามในสี่เธอยังถามว่าสดเหรอ
take ผมนึกว่า take ได้
ละครเวที
มัน take ไม่ได้เหรอ
มุกปะเนี่ย
แล้วถ้าสมมติผมแบบผมแบบ cut ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
มุกมุกเทศมุกแล้วเนี่ย ไม่ได้ครับ
พี่
อันนี้มุกอันนี้มุก
พี่ไม่เคยเห็นละครเวทีตั้งแต่เทคไอลอง
อ่า
ไอเทศ
อันนี้ผมเทศครับอ่ะ take cut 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 อ่ะ take
เทศลองดูเทศลองดูเออ
เอ่อคือเอ่อมันเป็นละครเวทีก็คือ take ไม่ได้เนาะเอ่อผมก็ต้องแบบว่าต้องใช้เวลากับคำพูดมากมากๆเพราะว่าพอพอพูดออกมามันต้องมันต้องเป๊ะทุกๆทุกๆรอบ
อ่า
เอ่อเราก็ต้องแบบไปไปฝึกมันต้องเป็นแบบ muscle memory
อืมมาส
คือเหมือนเราเราเราห้ามคิดมันมันต้องออกมาจากร่างกายเราแบบ
คิดว่าสี่
ธรรมชาติครับ
คิดว่าสี่สิบรอบเราจะ
โห
ยืนยืนอยู่ไหวไหม
ตรงทุกรอบไหม
ผมว่าแบบ
ตรงรอบไหมเป๊ะไม่ผิด
รอบที่รอบที่สามสิบเก้าผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะตรง ค่อนข้างมั่นใจ
พี่ดีใจอ่ะรอรอบ
ทำไมเดี๋ยวรอบเดียว
พี่
สาม
ค่อนข้าง
บอยเครียดแล้วนะ
รอบ
เออ
ฟังแบบนี้พี่บอยเครียดแล้วนะ
ค่อนข้างมั่นใจ ผมล้อเล่นนะครับคุณบอย
ไม่เป็นไรมันเป็นละครเวทีมันสามารถไอ้นี่ได้
ไม่คือมันจริงๆส่วนตัวอะผมผมก็ผมก็อยากจะพัฒนาภาษาไทยของผมแหละแล้วแล้วผมรู้สึกรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่ามันก็คือแบบแอบบังคับให้ผมพูดชัดขึ้นแอบบังคับให้ผมมีพลังกับการพูดมากขึ้น
อ่า
อ่าแล้วก็เอ่อพอพอมัน take ไม่ได้มันก็มันก็ต้องได้ครับ
กับการที่เราต้องพูดแบบ
ก็ผมก็จะนั่งอยู่ในห้องแบบมืดๆเงียบๆแล้วก็พูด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  แล้วก็จริงๆก็จะมีแบบครูแหม่มด้วยที่แบบคอยช่วยสอนว่าแบบจริงๆมันต้องใช้พลังเสียงตอนนี้ยังไงแบบนี้คำนี้อาจจะต้องเน้นมากกว่าคำอื่นเอ่อแบบเอ่อบางทีมันต้องพูดคำให้จบ แล้วก็พอมันมีการร้องเพลงเข้ามาด้วยเนี่ยแบบสมมติว่าผมร้องเพลงเป็นคำที่แบบเป็นสระอาแต่ผมดันออกเป็นสระอะมันไม่ได้อะ
เออ
มันต้องแบบยาวมันต้องลากยาวให้มันให้มันครบแบบเสียงของคำใช่
ตอนนี้ภาษาไทยเราเก่งขึ้น
มากขนาดไหนแล้วความรู้สึกของตัวเองอ่ะ
จากเดิม อาความรู้สึกตัวเองให้คะแนนซิเต็มสิบ
ถามผมไม่ได้ต้องถามคนอื่นผมไม่รู้
เออไม่แต่เราต้อง
ก็ประมาณนี้แหละมันก็จะประมาณนี้ครับ
แต่รู้สึกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นใช่ไหม
แต่ว่าดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ผมผมก็ไม่ได้อยากจะใช้ภาษาเป็นเอ่อข้ออ้างนะครับผมผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจทำงานผมว่ามันก็
อ่า
ก็ต้องพูดไทยได้ครับไม่งั้นไม่รอดนะ เนาะใช่ไหม
เราพูดได้ได้อยู่เนอะ
ใช่ไหม
แล้วพี่บอยชมว่าไงบ้างอ่ะ
พี่บอยก็ชมว่าไม่เออก็ชม <laughs> พี่บอยก็ก็ชมว่าแบบเขาเขาก็แอบตกใจว่าแบบผมร้องเพลงแบบมีพลังอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่
อ่า
เขา cheer up เราบ่อยไหม
ต้อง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 ถามเขาครับผมต้องถาม
เขา cheer up เราบ่อยไหมพี่บอยเขา cheer up เราบ่อยไหม
cheer up cheer up cheer up แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณพี่บอยด้วยที่แบบว่าตอนแรกแบบดัมเอโซก็หลายๆคนก็จะรู้ว่าเขาแบบเป็นคนพูดน้อยอะไรแบบเนี้ยแต่แบบพอพอเป็นละครเวทีพี่บอยเขาก็จัดให้ผมแบบไม่ไม่คือสู้สู้ทุกคนได้ครับไม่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 ใช่ใช่
อ่า
อืมทั้งร้องทั้งพูดทั้งเต้น
ทั้งเต้นเออทั้งเต้นเออ
แสดงด้วยครับแสดง
ครบ
แสดงอีก
เออครบทุกอย่าง acting อีกบูอีกยังไง
เออยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ใช่บู๊อีก
บูบูยังไงบูยังไงบู
บู๊ก็ก็บู๊อะ <laughs> ผมผมก็บู๊บู๊มาแล้วครับก็ก็เอิ่ม โชคดีที่เออจริงๆผมผมพอรู้ว่าเล่นเป็นดำผมก็ไปเรียนแบบมวยด้วยครับไปเรียนแบบต่อยมวยอีกทีแบบให้ท่าทางมันดูสวยงาม
อืม
อะไรแบบนี้มากขึ้นแล้วก็พี่หมู่มวลเอ่อแต่ละคนเขาแบบเขาเก่งเรื่องแบบคิวเรื่องบู๊อยู่แล้วเขาก็แบบมา support ผมนะครับ
ระหว่างทางมีท้อบ้างไหม
หุ่นหุ่นต้องหุ่นหุ่นหุ่นต้อง training ยังไง
อ่า
หุ่นต้อง training ก็กินไก่เยอะๆ กินไข่เยอะๆกินไก่และกินไข่ครับจริงๆเอ่อกองละครเขาจัดให้ผมวันละหกฟองไข่วันละหกฟอง
แค่กินไก่แล้วหุ่นได้ขนาดนี้จริงเหรอ นี่นี่คือ
โดบแบบ
โดบ
เป็นอมัส
ใช่ใช่แบบ boil- boiled egg ไข่ต้มวันละหกฟอง
อ่า อ่า
ผมว่าคำนวณน่าจะกินประมาณร้อยกว่าฟองแล้วตอนเนี้ย
เราจะใช้เวลาเวลากับการ training หุ่นวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ผมผมเป็นคนที่ เบื่อง่ายครับผมก็จะพยายามอยู่ในยิมไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าแบบต้องเล่นแรงๆต้องเล่นให้ให้ให้คุ้มกับเวลาที่ที่เราอยู่ในนั้น
พี่บอยให้เน้นเรื่องอะไรเรื่องแบบที่ต้อง train อะ
พี่
กล้ามหรือว่า
เอ่อ
ซิกแพค
เอ่อผมจริงๆผมว่าเอาหุ่นของพี่ณเดชน์เป็นเอ่อ inspiration ของผมนะฮะ
โอ้
เอ่อ
ไหน ไหน
นะอันนั้นแม่ไม่อยู่
ไหนไหน
ผมอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ครับคือวันนี้ผมตั้งใจใส่แบบแจ็คเก็ตหลวมๆคนจะได้ไม่เห็นว่าแบบ
เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ณเดชน์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
aim high น่าจะสองเปอร์เซ็นต์ครับสองเปอร์เซ็นต์
แป๊บนึงนะเราเหลือเวลาเดือนเดียวลูก
อ๋อเหรอ
เก้าเก้าสิบแปด
<laughs> ได้เป็นเป็นจะเป็นแบบ
ขาดนิดเดียว
จะเป็นหุ่นณเดชน์เวอร์ชันเทศน์ไมรอนครับผมใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ได้แหละ
แปลแปลว่าคือเราอยากได้หุ่นแบบนั้น
ก็ก็ก็ผมรู้สึกว่าพี่เขาแบบ เขาเขาเก่งมากๆเขาแบบ
อ่า
เขาเอ่อใช้เวลากับกับหุ่นเขาเยอะมากๆแบบเห็นได้เลยเขาฟิตมากๆผมผมก็อยากจะฟิตประมาณนั้นครับ
อย่างในไฟว์ไซเนี่ยพี่ณเดชน์เขา เออเขาแบบเออเขา
ถอด
ใช่ผมผมดูเหมือนกันครับใช่ใช่
ถอดหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ
ผมแบบโอ้โหซิกแพคเหมือนขนมปังเลยเนาะผมแบบ ผมแบบ ของจริงเหรอ
ขนมปังปลา
จริงแบบผมนั่งอยู่แบบแถวหลังๆแล้วผมยังเห็นแบบ
ซีเพชรการันตีพี่ได้อยู่แถวหน้า
เออแล้วเรายังไงเราแบบอยากร่างนี้เลย
เรายังไงเราได้เราจะได้ขนมแผ่นขนมปังมาแบบว่า
คือเราแบบต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้ไม่รู้อาจจะ ขนมปังก็ได้ครับอาจจะเป็นเบอร์เกอร์
ไม่คือแปลว่าแถวหน้าจะต้องเห็นได้เหมือนที่เป็นขนมปังของพี่ณเดชน์เลย
เห็นณเดชน์อ่า
ก็จะพยายามครับพยายามเอ่อไม่อยากจะให้ใครผิดหวังครับ พยายาม
นี่คือพี่คาดหวังแล้วนะว่ายี่สิบสองตุลา
อย่าคาดหวังพี่อย่าคาดหวัง
อ่ะ
ก็ผมผมจะพยายามแล้วน้ำหนักผมน่าจะขึ้นตอนนี้ประมาณสองโลแล้วครับแบบเป็นกล้ามกล้ามเนื้อก็
เออ
ก็ก็ใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
ใหญ่ขึ้น สองโลจะกิโลอ่ะ
ไม่รู้น้ำหนัก basic น้ำหนักเดิมของเทศเท่าไหร่ลูก
อ่ะ โอ้น่าจะเจ็ดเจ็ดสามครับ
เออตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดห้า
เจ็ดห้าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มันต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ครับ
แปด
คือกล้ามกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันจะมีน้ำหนักเอ่อเยอะกว่าไขมันอะไรแบบเนี้ย
สัมภาษณ์
โอ้เราเข้าแบบ science ของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวระหว่างทาง
ทุกทุกวันนี้ ทุกวันนี้คือทุ่มเทกับละครอย่างเดียวเลยใช่ไหมเรื่องงานทั้งหมดทุ่มอยู่กับงานละครเวทีอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผมก็คือมีมีเรียนด้วยครับมีเรียนจริงๆผมเพิ่งสอบไปเมื่อวานอันนี้
ปีไหนแล้ว
อาทิตย์สุดท้ายของผมแล้วนะครับ
อ่านี่
เอ้ยไม่ใช่ดิผมอาทิตย์หน้าเอ่อ ผมมีสอบสอบวันสุดท้ายคือวันที่หนึ่งครับ
หนึ่งวันที่หนึ่งอ่ะนี่นี่คือปีสุดท้ายของการเรียนหรือเปล่าสำหรับเทศ
ใช่ ครับของของเอ่อ bachelor degree ครับของผมที่จุฬาใช่ครับ
อ่า เป็นปริญญาโท ปริญญาตรี
ปริญญาตรี
จะจบแล้ว
ปริญญาตรีที่จุฬาจะจบแล้ว
ใช่จะจบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้วเชิญด้วยนะคะ
อ่ะ
จบแล้วเชิญด้วย
อ๋อนึกว่าจบสัมภาษณ์ โอ้
ยังยัง
อ่ะเดี๋ยวขอถามหน่อยระหว่างทางระหว่างทางที่ซ้อมที่อะไรเงี้ยมีท้อบ้าง
เรียนจบเรียนจบ
เออใช่
ไหม ถอดใจแบบยากจังเลย
ตอนนี้แหละครับผมกำลังทำงานอยู่แล้วพี่ๆเรียกผมเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ไม่ก็ก็ก็ต้องก็มีต้องต้องแบ่งเวลาเนี่ยแหละครับแต่แต่แต่ผมก็ก็เคยทำมาก่อนก็จะชินนิดนึงครับ เจ็บเจ็บใจนิดนึงใช่
เดี๋ยวก่อนนะดำเดี๋ยวก่อน
จริงเทศเทศเรารู้สึกเอ่อไอ้นี่ไหมโชคดีไหมเพราะว่าเออเราแค่นักแสดงหน้าใหม่บางคนเล่นละครมาเป็นสิบปียังไม่เคยได้เล่นละครเวทีเลยอ่ะ
โอกาสมัน
เออ
โอ้
ได้
โอกาสมาเร็วมาก
แต่เขามาออดิชั่นนะเขาไม่ได้อยู่ๆเข้ามาเล่นเลย
ใช่ใช่ใช่ผมผม casting ผม
เออก็นี่ไงถึง
นะ
casting
ถามว่าเออ
รู้สึกโชคโชคดีมากๆเอ่อ
ติดอ่างติดอ่างนิดนึง
รู้สึกเป็นอะไรไม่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 รู้
ใจเย็นลูก
โชคผมรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าผมรู้ว่าเอ่อละครเวทีรัชดาลัยมันเป็นอะไรที่มี เอ่อ power ของมันมากๆแล้วนักแสดงหลายๆคนเป็นความฝันของของนักแสดงหลายๆคน
อ่า
ผมก็ค่อนข้าง ตกใจครับตอนที่รู้ว่าจะได้มาเล่นแต่ว่าดีใจ
ตอนที่เรามาออดิชั่นเราคิดไหมว่าเราจะได้
ไม่คิดครับไม่คิดผมแค่ตอนมันออดิชั่นผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ คน เอ่อกลุ่มใหม่ๆเห็นผม
อืม
อาจจะคิดถึงผมแบบในแง่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยผมก็แค่พยายามทำให้ให้เต็มที่ เอิ่ม พอได้ก็ดีใจแล้วก็เครียดทันทีนะครับ
เชื่อทันที
แต่มันต้องมาพร้อมกับความคาดหวัง
เออไม่ใช่
เออคนก็แบบเอ้ยแบบ เราจะเล่นละครเวทีได้
อืม
ไหมเออเทศเทศจะเป็นยังไง
ไหมเอออะไรเงี้ยแล้วมันเป็น The Musical อีก
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันกดดันไหมคะ
กดดันกดดันครับกดดันผมก็กดดันตัวเองด้วยแล้วก็เอ่มมันเป็นมันเป็นเอ่อ อะไรหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่มากๆครับเพราะว่าอย่างที่พี่พูดไปเนาะมันสดนะ
เออใช่มันสดมันมันเทคไม่ได้
แบบมัน มันพลาดไม่ค่อยได้ครับ
เออพลาดไม่ได้
ซึ่งผมก็รู้ตัวแล้วแล้วผมก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดแหละ
ตอนนี้คิดว่าเราเป็นดำได้กี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
จากที่ซ้อม
ไฮโซ
โอ
มาทั้งหมด
้
เต็มสิบอ่ะให้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมอธิบายแบบนี้ดีกว่า
อ่ะ
ผมเริ่มเข้าใจดำมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ผมจะพยายามเป็นเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมเข้าใจทุกๆครั้งแต่ความเข้าใจนั้นมันจะขยายออกไปเรื่อย
อ่า
คิดว่าวัน
ๆ เก่งปะ
สุด
คิดได้ไงวะคิดได้ไงวะ
เออก็เหมือนเหมือน
คิดได้ไงวะ
คิดว่าวันที่
ใจไม่ดีแล้วตอน
คิดว่ารอบแรกวันที่ ยี่สิบหก คนจะจำภาพแล้วเปลี่ยนไหม
ว้าวเลยไหมคนจะแบบโอ้ย
โอ้
นั่นแหละคือเทพ
อะไร
ไม่ไม่นั่นคือดำ
เอาเอาละโอเค
เอ่อ จริงๆดำดำเป็นตัวละคร ถือว่าเป็นตัวละครที่ก็จริงๆอันธพาลเขาก็ไม่มีใครเป็นคนดีหรอก แต่ว่า ดำเป็นตัวละครเอ่อ มืดที่สุดที่ผมเคยเล่นมาก่อนคือ
อ๋อ
แบบว่า
ตัวละครตัวนี้ดูมืดดูมืดมน
ใช่เขาก็จะมีแบบมุมแบบโหดร้ายของเขาแบบ
คนไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
dark side ของเขา ซึ่งมันเป็นการแสดงที่ใหม่สำหรับผม แล้วมันก็ทำให้ผมค้นหาอะไรได้เยอะแยะใหม่ๆหืม
เล่นยากไหมเล่นเป็นคนไม่ดี เล่นเป็นคน
เล่นเล่น
โอ้ยากมากครับ
คน dark อะเล่น
เออส่วนส่วนของ
มันมันไกล
ยากไหม
dark side
จากตัวผมมากๆครับมันก็เลยแบบยาก
เรามันด้านสว่าง
เออเรามันสว่างว่า
แปลว่าดำกับเทพไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเลยเหรอ
ไม่เลย
กล้ามใหญ่ครับ
โอ้ย
อ๋อ ตัวละครตัวจริงเขากล้ามใหญ่เหมือนกันเหรอ
ไหนอะ
หืม
เขากล้ามใหญ่ทั้งห้าคนเลยเหรอ
ครับผม
เออ
ครับ เป็นอันธพาลครับเป็นอันธพาล
เป็นอะไรนะ
อ่ะพอแล้วฝากผลงานแล้ว
เอ่อ อ๋อเออมันเริ่มไหลไปไหนไม่รู้
แต่ถาม
เดี๋ยว
นะ
ก่อนตอนนี้ยิงยิงปืนเก่งยัง
ก่อน
ยิงปืนผมยิงปืนได้อยู่แล้วครับจากจากเรื่องเรื่องที่แล้วครับผม
อ๋อ อ่า
เอ่อแต่ว่ามันก็จะยิงแบบ คนละแบบมาเฟียเขาจะไม่ยิงเหมือนตำรวจครับมันไม่เท่
เออ
ตำรวจเขาจะยิงแบบมาตรฐานแบบตามพื้นฐานแต่มาเฟียเขาจะยิงคนละอย่างอะไรแบบนี้
อ๋อยิงแบบคนดีกับคนไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอมันต่างกัน
ใช่ใช่ใช่มันต่างกัน
อ๋อ
ใช่มันต่างกัน
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะถามหน่อยว่า
ตอนนี้ยังเป็นนักแสดงอิสระใช่ไหมคะ
ครับผมยังเป็นนักแสดงอิสระครับ
เพราะว่าแบบเออมันมีใครมาทาบทามอะไรบ้างหรือยังคะ
ทาบทามว่าอะไรครับ
เซ็นเข้าค่ายอ่ะ
เออชวนเข้าค่ายอ่ะ
เออเซ็นเข้าค่าย propose
เพราะเราอิสระไง
เออ propose ก็ไม่มีครับผมเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าผมยุ่งกับกับเรื่องนี้อยู่
เออ
ผมก็ก็พยายามทุ่มเททุกอย่างกับเรื่องนี้
อ่า
อืม
หมายถึงที่เนี่ยถามหรือยัง
เอ่อ อะไรนะ
มาถึงอ่ะช่องช่องวัน
เซ็นกับช่องวันหรือยัง
โอ้ยังยังไม่ได้คุยถึงจุดนั้นเลยครับยังไม่ได้คุยจริงๆแบบแค่เป็นห่วงว่าผมจะผมจะร้องโน้ตนี้เพี้ยนหรือเปล่าแค่นั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคิดไป
ทับทามหรือยัง อ๋อ แต่นี่คือยังไม่ได้
แสดงว่าโอกาส
โอกาสที่จะสังกัดกับ
โอกาสที่จะเซ็นกับช่องวัน
มีไหม
มีไหมคะ
อะไรนะครับ
โอกาสที่จะเข้าค่ายเออกับช่องวัน
โอกาสที่จะเซ็นกับช่องวันมีไหม
โอ้ยังไม่มีโอกาสครับแต่ว่าถ้ามีก็ ต้องต้องรอคิดอีกทีครับผมต้องต้องต้องรอคิดอีกทีจริงๆยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยจริงๆ
พี่บอยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับเรา
แต่การทำงานพี่บอยก็ happy
happy มากๆพี่พี่บอย
ยังไม่หมดเหรอ มาอีกแล้วพี่พี่น้ากำลังจะปิดจบแล้วนะพี่เจ๊มายังไม่หมดเหรอ
มันเป็นมันเป็นเซอร์ไพรส์มันเป็นเซอร์ไพรส์ครับผมอยากแบบถอดทีเดียวบนเวทีแล้วทุกคนแบบ
ถ้าพี่บอย
มันก็ไม่เหมือนสิวันนี้กับวันบนเวทีมันก็ไม่เหมือน
มันก็ไม่เหมือนนะ
แต่
ไม่ได้บนเวทีมันมีแสงสีเสียง
พี่
ก็ใช่ไงมันต้องเห็น
แต่แต่เมื่อกี้ที่เดินอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตอ่ะมันก็คือกล้ามใหญ่มาก
ไม่มีกล้องไม่เห็นมันก็ไม่เกิดขึ้น
แต่พี่เห็นไง
หรือว่ามันแค่หัวไหล่ด้วยนะแบบ
เออแค่แบบ
แบบเวลาเขาถอดเชิ้ตไปก็เป็นแค่นี้ เออ แต่ว่าก็คือ
เริ่มกลัวแล้ว
ไม่หลอกหนูหรอกไม่หลอกหนูหรอก
มีหมวกแล้วแว่นไหม
แต่แต่ว่าก็คือ
แค่น่าจะเหนื่อยการสัมภาษณ์วันนี้มาก
ไม่เหนื่อยผมมีความสุขครับ ผมว่าพี่ๆน่าจะเหนื่อยกว่า
พี่มีเรื่องหลอกล่อ
เออเออ
ตอนสมัยพี่ณเดชน์เนี่ยฟ้าจดสายพอบอกว่าแบบโชว์ซิกแพคคนซื้อบัตรเพียบเลย
เออ
เพราะว่าแบบมันเป็นการท้าทายว่าแบบไกลๆแล้วมัน
เออ
อ่ะดูแล้วดูแล้ว
ดูแลดูแลไอ้แม่ไอ้แม่
นี่คือแถวตอนณเดชน์พูดอะโซเอาแถวหน้าเลยนะแถวหน้านี่โซเอาเลย จริง
ตอนนี้ยังแบบก้ำกึ่งอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อแถวหน้าดีไหม
ใช่
อ๋อ
มันมันเป็นเป้าหมายท้าทาย
เออผมไม่รู้อ่ะแล้วแต่คุณ
แล้วการันตีได้ยังไงการันตี
เป็นดำเป็นดำเป็นดำแล้วผมไม่เป็นเทศแล้วผมเป็นดำแล้ว
เป็นด
ไม่ผมไม่รู้อ่ะ แล้วแต่คุณ
ๆ เอาเรื่องอ่ะขอ เอาเรื่องกล้ามจบยัง
จบแล้ว
อ๋อจบแล้ว
อ้าวเขาไม่ใจอ่อนแล้ว
เอาไม่ได้อ่อนอ่ามันว่าเรื่องส่วนเรื่องสัญญากับช่องวันถ้าเกิดพี่บอยชวนหรือพี่บอยแบบ
ครับ
เรียกคุยก็
ก็ก็ต้องมาคุยอีกทีครับคุยคุยอีกที แล้วก็ต้องคุยกับประกบด้วยครับ มันมันเป็นแบบทีมเวิร์คของของผมแล้วก็ใช่
แต่ตอนนี้ก็มีความสุขในการทำงานเป็น
มีความสุขมีความสุขมากๆครับมีความสุขมากๆเพราะว่าเราได้ได้ตั้งใจกับสิ่งที่มันเอ่องานที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสมาลองอะไรใหม่ๆเยอะครับ